สวัสดีนะครับ ทุกๆคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brooklyn Gamer นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพาดู
สวัสดีครับทุกคน
map ใหม่ของเราก็คือ FB Town นั่นเองนะครับ
นี่อยู่กับช่อง เฟทีวีนะครับ เดี๋ยวผมวันนี้นะครับ อยู่กับ map ของผมชื่อว่า FB Town นะครับ ทุกคนแนะนำตัวหน่อยครับ นี่นะครับ ผมเฟทีวีนะครับ
ผม Brooklyn Gamer นะครับ
เนี่ยแน่เลยนะครับ น้องของผมฟอสครับ คุณครับ คุณไมโลครับแนะนำตัวหน่อยครับ
คุณเวนิส สวัสดีครับผม Brooklyn นะครับ ช่อง Brooklyn Gamer มา subscribe กันเยอะๆนะครับ
และคนที่ชื่อว่า E E B อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ <laughs> น้องผมเองนะครับ
น้องเขาน่าจะไม่แนะนำตัว แต่เขาเป็นน้องของ Brooklyn Gamer นะครับ นี่นะครับ map ของผม เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ map ผมนะครับ น้องฟอสขึ้นรถมาไหม ขึ้นได้ไหม น้องฟอสขับไปเถอะพี่เฟยเดินไป Brooklyn
You to you
และนี่ <laughs> นะครับคือ เมืองของผม เดี๋ยวผมให้ Brooklyn Gamer เขาทัวร์ไปขับรถเล่นแถวนี้ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ คือเมืองของผมมันก็อาจจะเป็นถนนถนนหน่อยครับนะครับคือมันก็
มันจะเป็น beta อยู่นะครับ คือเราปล่อยมาให้ทุกคนเล่นหาสอบหาบั๊กนะครับ
นี่นะ ให้ทุกคนหาบั๊กเฉยๆนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมแปะลิงก์ map ไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคนฝากมากด
ถ้าใครอยากเล่นกับเพื่อนก็จะ
แล้วเข้า Roblox ด้วยนะครับ
มี private server ราคา 10 Robux ให้ซื้อได้นะครับ
ครับ ถูกมากเลยครับ
หรือถ้าใครอยากได้ถูกกว่านี้ก็ซื้อมา ก็มาคอมเมนต์ด้านล่างครับเดี๋ยวจะ
มาบอกนะครับ ผมให้ถูกกว่านี้ได้ครับ สักห้าหนึ่ง Robux ไหม1 Robux น้อยไปไหมเฮ้ยมี
น้อยไป
NPC ติดอยู่ใต้รถครับ Brooklyn Gamer
NPC ใต้รถเหรอครับ ถ้าเกิดเจอ NPC ใต้รถอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ให้ลากครับ
NPC ใต้รถนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวโรงแรมตรงนั้นนะครับ มาอันนี้นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยว
เป็นโรงแรมที่เจ๋งสุดนะครับ ที่ผม เห็นมาแล้วครับ
ผมไปพัฒนาเองนะครับ
นี่นะครับโรงแรมนี้
เดี๋ยวผมจะไปเอารถอีกคันหนึ่งมา
มัน
แล้วก็เอามาไปขับไปโรงแรมนะ
เดี๋ยวผมจะขึ้นลิฟต์ให้ดูนะครับ ที่โรงแรมนี้
เฟเดี๋ยวรอผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวผม
เฟทีวีรอหน่อย
เอา ขอโทษนะครับน้องฟอส
แบบนี้หนึ่งเซิร์ฟเล่นได้50คนนะครับตอนนี้แต่ว่าเราจะปรับ
50
ในทีหลังถ้าเกิดเจอการ lag หรืออะไรนะครับ เฟทีวี
เนี่ยครับ
เข้ามา
โรงแรมของนี่นะครับผมจะตั้งชื่อว่า FB Hotel นะครับโรงแรมนี้แต่ผมยังไม่ได้เขียนป้ายชื่อ มันจะมีปุ่มนี้นะครับ
ปุ่มกดเข้าลิฟต์นะครับ เฟเข้ามา
แป๊บนึงนะบุ๊กแป๊บนึงนะครับ
ตอนนี้นะครับคือถ้าเรายืนบังลิฟต์มันจะไม่ยอมปิดให้เรานะครับ
นี่นะและนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวผมรอน้องของผมมาแป๊บ
จะรอน้องฟอนนะครับ
นึงครับไปหาน้องก่อน เข้ามาโรงแรม
ผมได้ยินเสียงการขับรถแบบพิเศษของน้องฟอน
นี่ก็ ผมไม่แน่ใจว่านี้คืออะไรนะครับอันนี้คือเคาน์เตอร์ นี่นะครับน้องฟอสมาแล้วครับ นี่นะครับลิฟต์เดี๋ยวผมลองไปกดลิฟต์ก่อน กดลิฟต์ได้แล้วนะครับทุกคน
เราจะไปชั้น 6 นะครับ
ไปชั้น 6กันครับ แล้วก็ปิดลิฟต์ อุ้ยชั้น2ตายละ
เราจะลอง
เอาไปทุกชั้น เอาไปทุกชั้นเลยครับจะได้รู้ว่าลิฟต์มัน
กดทุกชั้นนะครับ
work ไหม ไปกันครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นลิฟต์มาสู่
ชั้น 2นะครับนี่ครับทุกคนชั้น2เข้าออกไปได้
ชั้น 2 คือประตูโรงแรมเราจะล็อกไว้นะครับตรงห้องเนี่ยเราจะยังไม่ได้ให้เข้าไปนะครับให้มาสำรวจดูเฉยๆว่าอีกหน่อยอนาคตโรงแรมมันจะเป็นยังไง
ในอนาคตอาจจะเข้าได้นะครับ
เป็นแนวไลท์โทเปียนะครับแต่ว่าเป็นไลท์โทเปียแบบเล็กๆ
นะครับผมจะทำให้เกมนี้มันดีกว่า Brookhaven อีกครับ เชื่อผม นี่นะครับชั้น3ก็เหมือนกันทุกห้องเลยครับ
มันก็เหมือนกันทุกชั้นนะครับ
ไปต่อที่ชั้น4กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชั้น4ก่อนนะครับ ฟอสไม่ต้องออกไป เข้ามา
ลิฟต์เขาปลอดภัยนะครับคือถ้าเขาจะไม่งับใครนะครับ
เนี่ยครับ
น้องโฟ
นั่นไงครับ ยกตัวอย่าง นี่นะคะเดี๋ยวผมจะทดสอบความปลอดภัย นี่นะครับปลอดภัยมาก <laughs> พี่งับไปแล้วครับ ปลอดภัยจริงๆเลยครับ
คือลิฟต์เราถ้าเกิดเราไปเล่นกับลิฟต์มันเยอะเกินไปมันก็อาจจะงับเราได้นะครับ
นี่เขาความปลอดภัยชั้นเลิศ เลิศจัดเลยครับ ลิฟต์นี้
ออกไป
<laughs>
ตอนนี้นะครับเฟทีวีเขามาเล่นกับลิฟต์
น้องฟอสเข้ามา เครื่องนี้มันก็อาจจะเถื่อนนะครับ
ตอนนี้น้องฟอสติดนะครับ
นะครับ ชั้น6ไม่ต้องไปละ
เดี๋ยวเราไปชั้น6เราจะลงไปชั้น L
เดี๋ยวค่อยขับมาแป๊บนึงโอเคนะครับนี่ชั้น6ครับนี่เดี๋ยวผมจะไป ช่วยน้อง
ตอนนี้นะครับเฟย์เขาจะไปช่วยน้องเขาที่ติดอยู่ ชั้น4นะครับ
มาแล้วนะครับ
อันนี้คือ
ปิดประตูก่อนครับ
เหตุผลที่ผมไม่อยากให้เล่นกับประตูนะครับ
<laughs>
น้องฟอส น้องฟอส ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมกำลังจะปิดเซิร์ฟเวอร์ทุกเซิร์ฟเวอร์ที่ run อยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าน้องเกิดจากน้องฟอสเล่นลิฟต์แล้วทำให้ผมถ่ายคลิปไม่ได้นะครับ
แต่ครับมันอาจจะเถื่อนหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าเวลาขึ้นลิฟต์ ทำไมผมต้องยืนตรงเคารพธงชาติผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
มันเป็นบั๊กของลิฟต์
ครับออกมากันครับ <laughs> ไม่ต้องออกอะ ออกไม่ออก เดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวต่อกันนะครับขโมยรถน้องฟอนกันครับ เป็น ผมเอ้า
ถ้าเกิดรถคว่ำมันจะพลิกให้เองนะครับ
หมวก ใช่ครับมันจะมีปุ่มข้างใต้
วันนี้คลิปผมก็อาจจะพอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมมาเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ
เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับอ่ะขึ้นมา
ซื้อเซิร์ฟฟรีด้วยนะ